Hello everyone. Today is Monday, 18th July 2022. And now you have got to write the dates on the paper. And the important things, you don't forget to write your name, your class, and your number. สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้วันจันทร์ที่ 18 กรกฎาคมปี 2565 หรือว่าปีคศ 2022 แล้วนะคะ ตอนนี้ให้เด็กๆเขียนวันที่ค่ะ แล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อ ชั้นแล้วก็เลขที่ลงบนกระดาษด้วยค่ะ I will give you 10 seconds. Teacher จะให้เวลาน้อง 10 วินาทีเท่านั้นค่ะ เร็วค่ะ Time's up แล้วค่ะ เด็กๆ หมดเวลาแล้วค่ะ ตอนนี้ให้น้องหายใจลึกๆเลยนะคะ Take a deep breath. แล้วเราก็จะมารีวิวคำศัพท์เดิมที่คุณครูเฟิร์นเขาได้สอนเอาไว้นะคะ We have got to review the words from Teacher Fern before. Let's go. เด็กๆ ลองอ่านไปพร้อมๆ กันเลยค่ะ You read with me. Can, bag, wet, hen, fin, kid, mop, hot, gum, and the last one is bun. ใครที่อ่านได้แบบนี้แสดงว่าเจ๋งมากๆเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเจอกับ blend ค่ะคำศัพท์ที่เป็นตัวควบกล้ำค่ะ วิธีก็เหมือนตัวควบกล้ำภาษาไทยนะคะ น้องเห็นตัวไหนน้องก็ออกเสียงไปพร้อมๆกันค่ะ อย่างเช่น ถ้าน้องเห็นตัว C มาพร้อมกับตัว L นะคะ น้องก็ออกเสียงพร้อมๆกันก็คือ cl ไหนลองออกเสียงสิคะ cl. Excellent. And now we have got to get the new words from blend words. You have got to write the words on the paper. เอาละค่ะ ถึงเวลาทำงานแล้วค่ะเด็กๆค่ะ หนูจะต้องเขียนคำเหล่านี้ลงไปบนกระดาษนะคะ พร้อม Cl a p clap ออกเสียงแบนๆนะคะ แปลว่าปรบมือค่ะ เขียนเลยค่ะ You write. Let's write it. The second word is cl i p clip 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 ก็คือที่หนีบกระดาษค่ะ I will give you 10 seconds. Teacher จะให้เวลาหนู 10 วินาทีเหมือนเดิมนะคะ เขียนเร็วเลยค่ะ The third word is clock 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 นาฬิกาค่ะ I'll give you 10 seconds to write them down on the paper again. Hurry up. เร็วค่ะ เขียนให้อ่านออกนะคะ And the fourth word is คล อะ บ club club คำนี้นะคะเด็กๆจะต้องทราบนะคะ เพราะเราถือในวันพฤหัสค่ะ คือไม้พลองค่ะ I will give you 10 seconds again. ให้เวลา 10 วินาทีอีกครั้ง ใครที่จดทันมาตั้งแต่ข้อแรกนะคะ You are superb. คุณสุดยอดมากๆเลย พยายามอีกนิดนึงค่ะ จะจบแล้วค่ะ และก็มาถึงคำสุดท้ายแล้วค่ะ The last word is คล แอะ ม clam clam คำนี้คือหอย หอยนะคะ You hurry up to write it down. อย่ามัวแต่หัวเราะนะคะ รีบๆเขียนเลย teacher ให้เวลาอยู่ 10 วินาทีเหมือนเดิมค่ะ เด็กๆเขียนเลยค่ะ 10 วินาทีนะคะสำหรับคำสุดท้าย และเราจะจบมันแล้วค่ะ สู้ๆ Time's up ค่ะ Finally, we finish it. ในที่สุดนะคะ พวกเราก็จดจนเสร็จแล้วค่ะ Excellent. จากนี้ไปก็ขอลองให้น้องๆเช็คดูนะคะว่าหนูจดได้ตามที่พวกเราพูดกันไปตั้งแต่ต้นหรือเปล่า ก็คือคำว่า clap clip clock club แล้วก็ clam ค่ะ You did a good job for me today. You are the good student for me ever. วันนี้เด็กๆเก่งมากค่ะ แล้วหนูก็เป็นเด็กดีสำหรับคุณครูเสมอเลยนะคะ ทบทวนให้ดี เก็บกระดาษส่งที่คุณครู แล้ววันพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่ค่ะ See you later tomorrow. Have a nice day. Bye bye.